สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้เป็น อี พี สองร้อยห้าสิบแปด จะมาแนะนำการอัปเกรด กล่องดาวเทียมสำหรับช่างนะครับ แนะนำสำหรับช่างเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ใช้งานทั่วไปควรจะติดต่อช่างทำให้นะครับ เพราะมันจะอยู่นอกเหนือการรับประกันจากทางบริษัทนะครับผม กล่องที่จะนำมาทำการ อัปเกรดเฟิร์มแวร์วันนี้นะครับ ผ่านทาง ยู เอส บี นะครับ เพื่อชมรายการจาก ช่องรายการจาก เอ็ม สาม ยู ครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ THAISAT นะครับ Extreme สาม ครับ อาร์ วี หนึ่งศูนย์สาม ครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมต่ออยู่กับจานระบบ C band อยู่นะครับ ก็จะรับชมได้ปกติครับผม เดี๋ยวเข้าไปทำการตรวจเช็คระบบ โอ ที เอ ก่อนนะครับ ก็จะ กดเมนูเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ ตั้งค่าระบบครับ กดไปทางขวานะครับ มาที่คำว่า โอ ที เอ ครับ ก็จะมีการ เลือกนะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเป็นแมนนวลก็ได้นะครับ ก็สามารถตั้งได้ครับ อันนี้เป็นอัตโนมัติครับผม ถ้าแมนนวลก็สามารถตั้งความถี่ตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะอัปเกรดผ่านดาวเทียม C band หรือว่า เค ยู band ได้นะครับ กดซ้ายขวาตรงนี้ครับ ส่วน Transponder ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ก็ลองดู ลิงก์ด้านบนขวานะครับ ที่ให้ไว้ เป็นค่า โอ ที เอ ทั้งหมดนะครับ ของทุกยี่ห้อเลยนะครับ กดที่ลิงก์ด้านขวาบนครับผม ค่า พี ไอ ดี ก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำการ Start อัปเดตได้เลยนะครับ ก็คือเป็นการ Manual โอ ที เอ นะครับ อันนี้เป็นการ Manual โอ ที เอ ถ้าหากเราจะทำ auto ไว้ก็ได้นะครับ ก็เป็นอัตโนมัติไปนะครับ เครื่องก็จะทำการ search หานะครับ จากดาวเทียมไทยคม C band นะครับ แล้วก็จะทำการอัปเกรดให้อัตโนมัตินะครับ เวลาเราเปิดเครื่องครั้งแรกครับผม อันนี้เป็นระบบ โอ ที เอ ครับ สามารถตั้งได้ครับ อันนี้ผมไม่บันทึกผมก็ตอบไม่ไปนะครับ มาดูขั้นตอนการอัปเกรดเลยนะครับ ก็ copy ไฟล์ flash dot bin นะครับ อันนี้ไฟล์ต้องหาจากร้านที่เราซื้อมาหรือว่าจากทางบริษัทโดยตรง ใส่เฉพาะไฟล์เดียวนะครับ format flash drive ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ เอาไฟล์ flash dot bin มาวางไฟล์เดียวนะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เสียบไปที่ด้านหลังนะ ขณะที่เราเปิดเครื่องให้กดคำว่า mute ย้ำๆไว้นะครับ อ่า ผมจะลองเปิดดูนะครับ มันจะขึ้นโหลดนะครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็รอให้เครื่องอัปโหลดให้เสร็จนะครับ หลังจากอัปเกรดเสร็จนะครับ ก็ลองเข้ามาเช็คช่องรายการใน เอ็ม สาม ยู ดูนะครับ กดที่ตอนแรกกดที่ปุ่มแดงนะครับผม กดที่ปุ่มแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ เอ็ม สาม ยู แปด นะครับ กดโอเคเข้าไปครับ อันนี้ต้อง Connect กับ Wi-Fi ที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะได้ช่องมาแล้วนะครับ ก็จะมีช่อง สาม ช่อง ห้า ในนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีช่องพิเศษมานะครับผม ก็จะมีเยอะหลายช่องอยู่นะ ก็สามารถรับชมได้หมดนะครับ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดผ่านไดร์ ยู เอส บี Flash Drive แล้วนะครับ ก็จะสามารถรับชมได้เกือบหมดทุกช่องแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มาแนะนำการอัปเกรดกล่อง THAISAT EXTREME สาม อาร์ วี หนึ่งศูนย์สาม ผ่าน ยู เอส บี Flash Drive นะครับ เพื่อรับชม เอ็ม สาม ยู ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามช่องให้นะครับ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ